คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ สมาย ฟรีสปิน อีกเช่นเคยเลยนะคะเพื่อนวันนี้นะคะเรามาเล่นเกม Genie ทรี Wishes นั่นเองนะคะเพื่อนนี่เลยนะคะกติกาของตัวเกมทั้งหมดนะคะเพื่อนสามารถเข้ามาเปิดดูกันได้นะคะสำหรับมือใหม่เนาะก็ขอแนะนำเลยนะคะว่าให้เปิดดูกติกาก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมนั่นเองนะคะเพื่อนๆอ่านี่เลยนะมี playline เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้เนาะวันนี้เราก็พกทุนมาเยอะมากๆเลยนะคะที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทนะเพื่อนๆสมายจะขอปรับ bet เลยนะคะ กดแบบ auto ห้าสิบ ครั้งไปเลยนะเพื่อนๆกับ bet สิบ บาทของเรานะคะอ่ามาดูกันนะคะว่า scatter นะคะจะเข้าทั้งหมดกี่ตัวนะคะก็รุ้นนะหวังว่าจะเข้าแบบเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเฮ้ยสามอีกตัวหนึ่งเออกดแค่ไม่กี่รอบเองนะเพื่อนๆกดไปแค่ห้ารอบเองนะได้เข้า feature free game แล้วนะคะสูตรในการกดแบบ auto ก็เข้า free game ได้เร็วเหมือนกันนะเนี่ยนี่นะคะเพื่อนโอ้โหดอกนี้สองร้อยสามบาทได้ scatter ทั้งหมดสี่ตัวนะคะเดี๋ยวเราขอเลือกก่อนละกันเนาะนี่นะคะเราเลือกมาสิบสอง free game นะคะก็อาจจะได้แบบตัวคูณค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะคะแต่ก็ดีกว่าแบบเอาแบบ free spin มาน้อยๆแต่ว่าไม่ได้อะไรเลยก็มีนะคะเพื่อนๆโอ้โห big win นะเกือบเต็มทั้งแผงเลยนะคะเพื่อนโอ้โห my god แตกดีว่าสั้นนะคะโอ้โหสี่ร้อยสี่สิบบาทนะคะ mega win นะเออก็ยังดีอยู่นะที่ขึ้น mega win สี่ร้อยนะถ้า mega win ยี่สิบบาทนี่โอ้โหมีฮาเลยนะคะดอกนี้นี่นะคะเพื่อนคือเกมนี้นะก็จะมีแบบการหมุนฟรีเพิ่มให้เราด้วยนะคะถ้าหากว่าเราได้ไอตัวบวกหนึ่งนั่นเองนะคะก็จะได้การหมุนฟรีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะโอ้โหดอกนี้แตกอีกแล้วนะอันนี้ big win สองร้อยบาทพอให้อภัยนะคะอย่า mega เด็ดขาดนะคะไม่งั้นมีหัวร้อนกันไปเลยนะเนี่ยมารุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนเอ อ จะได้เพิ่มไหมเนี่ย ดอกสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ นี่ดอกท้ายสุดแล้วนะเพื่อนๆ เออ นี่นะคะยอด total win ของเรานะคะเพื่อนๆได้มาเก้าร้อยกว่าบาทเลยนะ นี่ก็เกมนี้ไม่ก็ไม่ไม่สามารถแบบซื้อฟีเจอร์ฟรีสปินได้นั่นเองนะคะเพื่อนนี่เลยนะคะกำไรของเรานะคะไอ้ลืมกดหยุดเดี๋ยวขอหยุดก่อนแป๊บนึง อ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้เนาะเราก็ได้กำไรมาที่เก้าร้อยกว่าบาทเลยนะคะเพื่อนก็ขอฝากติดตามช่อง สมาย ฟรีสปิน วี สอง เอาไว้ด้วยเนาะก็สำหรับคอนเทนต์หน้าสมายจะมาทำคลิปวิดีโอแนวไหนนะคะก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยเนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย